สำรวจ หนึ่งเจ็ดหกหกแปด นะครับ ตำบลทุ่งสองห้อง อำเภอดอนเมือง กรุงเทพมหานครนะครับ พร้อมสิ่งปลูกสร้างเลขที่ ห้าสิบเก้าทับหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งถูกยึดไว้ในคดีของศาลแขวงดุสิตนะครับ หมายเลขแดงที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์หกทับสองห้าสี่ศูนย์ เนื่องจากสิ่งปลูกสร้างบนที่ดิน ทั้งสองแปลงนะครับ เปิดทะลุถึงกันนะครับ ผู้เข้าประมูลนะครับ จะต้องเป็นบุคคลรายเดียวกันทั้งสองคดีนะครับ และในการขยายวางเงินและโอนกรรมสิทธิ์ต้องทำพร้อมกันนะครับ ไม่อาจแยกกันได้นะครับ มิฉะนั้นจะถือว่าผิดสัญญาซื้อขายนะครับ โดยเจ้าพนักงานบังคับคดีนะจะทำการขาย รายการ หนึ่งหนึ่งสอง และ หนึ่งสาม นะครับ โดยปลอดการจำนองนะครับ หมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม ยืนการรับราคาเชิญยกป้ายนะครับ ยืนการรับราคานะครับ มีท่านใดให้ราคาสูงนะครับ ถ้ามีเชิญยกป้ายครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด และ ศูนย์แปดหนึ่งแปด ให้ราคาเพิ่มครับ ขณะนี้ยังไม่เลข ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด และ ศูนย์แปดหนึ่งแปด นะครับ ศูนย์แปดสี่เจ็ด และก็ ศูนย์แปดสี่หก ให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด และ ศูนย์แปดหนึ่งแปด ให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม ให้ราคาเพิ่มครับ ขณะนี้ยังไม่เลข ศูนย์แปด เอ่อ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม นะครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด และ ศูนย์แปดหนึ่งแปด ให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์แปดสี่เจ็ด และ ศูนย์แปดสี่หก ให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม เสนอราคาที่ ครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม เสนอราคา หนึ่งหนึ่งสอง สามล้านสามแสนหกหมื่นนะครับ สองล้านเก้าแสนสองหมื่นนะครับลำดับที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ เสนอที่ สองล้านเก้าแสนสองหมื่นนะครับ มีท่านใดให้ราคาสูงนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ ศูนย์แปดหนึ่งแปด ให้ราคาเพิ่มครับ ครับ ขณะนี้นะครับ ออยู่ที่บัตรหมายเลข ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็ ศูนย์แปดหนึ่งแปด นะครับ ศูนย์แปดสี่เจ็ด แล้วก็ ศูนย์แปดสี่หก ให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ ศูนย์แปดหนึ่งแปด ให้ราคาเพิ่มครับ เห็นไหมครับ ขณะนี้อยู่ที่เลข ศูนย์แปดสี่เจ็ด แล้วก็ ศูนย์แปดสี่หก ให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด และ ศูนย์แปดหนึ่งแปด ให้ราคาเพิ่มครับ นี่ไหมครับ ขณะนี้อยู่ที่เลข ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด และ ศูนย์แปดหนึ่งแปด นะครับ มีท่านใดให้ราคาสูงนะครับ ถ้ามีเชิญยกป้ายได้เลยนะครับ ศูนย์แปดสี่เจ็ด และ ศูนย์แปดสี่หก ให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด และ ศูนย์แปดหนึ่งแปด ให้ราคาเพิ่มครับ เห็นไหมครับขณะนี้หมายเลขศูนย์แปดหนึ่งแปดนะครับศูนย์แปดสี่เจ็ดและศูนย์แปดสี่หกให้ราคาเพิ่มครับศูนย์แปดห้าเก้าและศูนย์แปดหกศูนย์ให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดและศูนย์แปดหนึ่งแปดให้ราคาเพิ่มครับ มีไหมครับขณะนี้หมายเลขศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดและศูนย์แปดหนึ่งแปดนะครับมีไหมครับมีท่านใดให้ราคาสูงนะครับถ้ามีเชิญยกป้ายได้เลยนะครับศูนย์แปดห้าเก้าและศูนย์แปดหกศูนย์ให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดและศูนย์แปดหนึ่งแปดให้ราคาเพิ่มครับ มีไหมครับขณะนี้เลขศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดและหมายเลขศูนย์แปดหนึ่งแปดนะครับมีท่านใดให้ราคาสูงนะครับถ้ามีเชิญยกป้ายได้เลยนะครับ ราคารวมตอนนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปด นะครับเจ็ดล้านสี่แสนแปดหมื่นนะครับศูนย์แปดห้าเก้าและศูนย์แปดหกศูนย์ให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดและศูนย์แปดหนึ่งแปดให้ราคาเพิ่มครับ มีไหมครับมีท่านใดให้ราคาสูงนี้ครับถ้ามีเชิญยกป้ายได้เลยนะครับขณะนี้อยู่เลขศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดและศูนย์แปดหนึ่งแปดนะครับโดยราคารวมตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดล้านหกแสนแปดหมื่น บาทนะครับเห็นไหมครับเจ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นบาทหนึ่ง เจ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นบาทหนึ่ง เจ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นบาทหนึ่ง ศูนย์แปดห้าเก้า ศูนย์แปดหกศูนย์ให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดและศูนย์แปดหนึ่งแปดให้ราคาเพิ่มครับ เห็นไหมครับศูนย์แปดห้าเก้าและศูนย์แปดหกศูนย์ให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดและศูนย์แปดหนึ่งแปดให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์แปดสี่หกและศูนย์แปดสี่เจ็ดให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดและศูนย์แปดหนึ่งแปดให้ราคาเพิ่มครับ เห็นไหมครับขณะนี้เยอะมาได้ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดและศูนย์แปดหนึ่งแปดนะครับราคารวมอยู่นี่ทั้งสองแปลงนะครับทั้งสองรายการนะครับอยู่ที่แปดล้านสองแสนแปดหมื่นบาทนะครับที่หมายเลขศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดและศูนย์แปดหนึ่งแปดนะครับมีท่านใดให้ราคาสูงนะครับถ้ามีเชิญยกป้ายได้เลยนะครับ แปดล้านสองแสนแปดหมื่นบาทหนึ่ง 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 แปดล้านสองแสนแปดหมื่นบาทสอง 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 ขณะนี้ราคาอยู่หมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดได้ราคาอยู่ที่หมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดนะครับราคาทั้งสองรายการอยู่ที่แปดล้านสองแสนแปดหมื่นบาทนะครับมีท่านใดให้ราคาสูงนะครับถ้ามีเชิญยกป้ายได้เลยนะครับแปดล้านสองแสนแปดหมื่นบาทสาม เจ้าพนักงานบังคับคดีเคาะขาย ให้กับหมายเลข ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดและศูนย์แปดหนึ่งแปดนะครับ ทั้งสองรายการที่ราคาแปดล้านสองแสนแปดหมื่นบาทในวันนี้นะครับเชิญทำสัญญาครับ สี่ล้านสามแสนหกหมื่น สี่ล้านสามแสนหกหมื่น ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็ สามล้านเก้าแสนสองหมื่นบาท สองสองศูนย์แปด โอเคขอบคุณครับ
ลำดับ หนึ่งร้อยสิบสี่ ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางหลักประกันเป็นเงินจำนวนไม่น้อยกว่ารายการละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ในคดีของศาลแพ่งกรุงเทพใต้ คดีหมายเลขแดงที่ ผบ หนึ่งห้าห้าศูนย์ทับสองห้าห้าสาม ธนาคารธนชาต จำกัด มหาชน ผู้สวมสิทธิ์แทนโจทก์หรือผู้แทนพนักงานขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายวันชัย วานิชกุลศิริ จำเลยที่หนึ่ง หรือผู้แทนพนักงานขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทปริ้นท์วอเตอร์เกต จำกัด ผู้ให้เช่าหรือผู้แทนพนักงานขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่หนึ่งร้อยสิบสี่ขีดหนึ่งมีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ ลำดับที่หนึ่งร้อยสิบสี่ขีดสองมีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ ลำดับที่หนึ่งร้อยสิบสี่ขีดสามมีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ ลำดับที่หนึ่งร้อยสิบสี่ขีดสี่มีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายนะครับลำดับที่หนึ่งร้อยสิบสี่ขีดห้ามีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายนะครับลำดับที่หนึ่งร้อยสิบสี่ขีดหกมีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ลำดับ หนึ่งร้อยสิบเก้า ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า ห้าแสนห้าหมื่น บาท ในคดีของศาลจังหวัดพระโขนง คดีหมายเลขแดงที่ สี่แปดเก้าทับสองห้าห้าเก้า บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพจำกัดมหาชน ผู้สวมสิทธิ์แทนโจทก์หรือผู้แทนพนักงานขายบัตรสีส้มหมายเลขหนึ่งสามหนึ่งค่ะ นางสาวอิสรีคูณขาว จำเลยที่ห้า หรือผู้แทนพนักงานขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายประกอบวีรสินชบ ผู้ซื้อทรัพย์เดิมหรือผู้แทนพนักงานขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่หนึ่งร้อยสิบเก้ามีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ลำดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน บาท ในคดีของศาลแพ่ง คดีหมายเลขแดงที่ทธง แปดสี่เก้าแปดทับสองห้าสี่สอง บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพจำกัดมหาชน ผู้สวมสิทธิแทนโจทก์และผู้แทนพนักงานขายบัตรสีส้มหมายเลขหนึ่งสามหนึ่งค่ะ บรรดาทายาทของจำเลยหรือผู้แทนพนักงานขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบมีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ลำดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน บาท ในคดีของศาลจังหวัดมีนบุรี คดีหมายเลขแดงที่ ห้าหกเก้าทับสองห้าสี่สาม ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน โจทก์หรือผู้แทนพนักงานขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาววราภรณ์น้ำทองไทย จำเลยหรือผู้แทนพนักงานขายไหมคะ ไม่มานะคะ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์กองล้มละลายที่สี่หรือผู้แทนพนักงานขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามมีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ลำดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน บาท ในคดีของศาลแพ่ง คดีหมายเลขแดงที่พบ หกห้าเก้าทับสองห้าห้าเก้า บริษัททิสโก้ บริษัททิสโก้ลิสซิ่งจำกัด โจทก์หรือผู้แทนพนักงานขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวกรกัญญา ธนัชจารุกูล จำเลยที่หนึ่งหรือผู้แทนพนักงานขายไหมคะ ไม่มานะคะ นาง นางหัตถ์ศรีสวัสดิ์ ผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรือผู้แทนพนักงานขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารออมสินผู้รับจำนองหรือผู้แทนพนักงานขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ลำดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน บาท ในคดีของศาลจังหวัดเชียงราย คดีหมายเลขแดงที่ผบ สามเจ็ดเจ็ดทับสองหก สองห้าหกหนึ่ง บริษัท เจ เอ็ม ที Network Services จำกัดมหาชน โจทก์และผู้แทนพนักงานขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายธนากร จตุลาวิชัย จำเลยหรือผู้แทนพนักงานขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ผู้รับจำนองหรือผู้แทนพนักงานขายบัตรสีเหลืองหมายเลข หนึ่งสองศูนย์เจ็ด ค่ะ
ลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ลำดับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน บาท ในคดีของศาลแขวงดุสิต คดีหมายเลขแดงที่ สามเจ็ดเจ็ดหกทับสองห้าสี่เก้า ธนาคารออมสิน โจทก์และผู้แทนพนักงานขายบัตรสีส้มหมายเลขหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะ นายพุทธ คล่องดี ในฐานะทายาทโดยธรรมของนายพัทยา คล่องดี จำเลยหรือผู้แทนดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ลำดับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน บาท ในคดีของศาลแพ่ง คดีหมายเลขแดงที่ เก้าสี่สี่สี่ทับสองห้าสามแปด บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัด ผู้สวมสิทธิ์แทนโจทก์หรือผู้แทนบริขายบัตรสีเหลืองหมายเลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์หก ค่ะ นายสุทัศน์ ลามนลาพลมูล จำเลยหรือผู้แทนบริขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัท อาคาวา นิซิ ฮาร่าคอร์ปอเรชั่น จำกัด ผู้ร้องเฉลี่ยหรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทวิริยะลิสซิ่งจำกัด ผู้ร้องเฉลี่ยหรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะ เจ้าพนักงานพิทักษ์เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์กรถว่ารายที่หนึ่งหรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่หนึ่งร้อยสามสิบห้ามีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับหนึ่งสองศูนย์แปดรับราคาครับ
ทรัพย์ที่ทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งสามศูนย์สองเก้าศูนย์ ตำบลทุ่งสองห้อง อำเภอดอนเมือง เนื้อที่ตามโฉนด สิบห้า ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างจะขายด้วยคือทาวน์เฮาส์สองชั้น เลขทะเบียนที่ สองเจ็ดเก้าทับสามสาม เจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายโดยปลอดการจำนองค่ะ
หมายเลขหนึ่งสองศูนย์แปดยืนการรับราคาเชิญยกป้ายอีกครั้งนึงครับยืนการรับราคานะครับมีท่านใดให้ราคาทุนนะครับหนึ่งสองศูนย์เก้าให้ราคาเพิ่มครับศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ เห็นไหมครับขณะนี้อยู่หมายเลขศูนย์ศูนย์ศูนย์หกนะครับสี่แสนหนึ่งสองศูนย์เก้าให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ เห็นไหมครับหนึ่งสองศูนย์เก้าให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ เห็นไหมครับหนึ่งสองศูนย์เก้าให้ราคาเพิ่มครับศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ ถึงสองศูนย์เก้าให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกเสนอราคาที่ห้าแสนห้าหมื่นบาทถ้วนนะครับ มีท่านใดให้ราคาสูงนะครับหนึ่งสองศูนย์เก้าให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ เห็นไหมครับหนึ่งสองศูนย์เก้าให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับหนึ่งสองศูนย์เก้าให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกเสนอราคาที่หกแสนห้าหมื่นบาทถ้วนนะครับ หนึ่งสองศูนย์เก้าให้ราคาเพิ่มครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกให้ราคาเพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกเสนอราคาที่เจ็ดแสนบาทถ้วนนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกเสนอราคาที่แปดแสนห้าหมื่นบาทถ้วนนะครับ หมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกเสนอราคาที่แปดแสนห้าหมื่นบาทถ้วนนะครับหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งให้ราคาเพิ่มครับ ขณะนี้อยู่หมายเลขหนึ่งสองศูนย์เก้าให้ราคาเพิ่มครับ เห็นไหมครับมีท่านใดให้ราคาสูงนะครับขณะนี้อยู่หมายเลขหนึ่งสองศูนย์เก้านะครับที่ราคาแปดแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับนี่ไหมครับแปดแสนเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งให้ราคาเพิ่มครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกให้ราคาเพิ่มครับ เห็นไหมครับแปดแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่งแปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งสองศูนย์เก้าให้ราคาเพิ่มครับ เห็นไหมครับเก้าแสนบาทหนึ่งเก้าแสนบาทหนึ่งเก้าแสนบาทหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกให้ราคาเพิ่มครับ นี่ไหมครับขณะนี้เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกนะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่น บาทหนึ่ง เก้าแสนหนึ่งหมื่น บาทหนึ่ง เก้าแสนหนึ่งหมื่น บาทหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์เก้าให้ราคาเพิ่มครับ เห็นไหมครับ เก้าแสนสองหมื่น บาทหนึ่ง เก้าแสนสองหมื่น บาทหนึ่ง เก้าแสนสองหมื่น บาทหนึ่ง เก้าแสนสองหมื่น บาทสอง เก้าแสนสองหมื่นหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งให้ราคาเพิ่มครับ ขณะนี้เลขหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกให้ราคาเพิ่มครับ นี่ไหมครับมีท่านใดให้ราคาสูงไหมครับ ถ้ามีเชิญยกป้ายได้เลยนะครับ เก้าแสนสี่หมื่น บาทหนึ่ง เก้าแสนหนึ่งสองศูนย์เก้าให้ราคาเพิ่มครับ นี่ไหมครับ เก้าแสนห้าหมื่น บาทหนึ่ง เก้าแสนห้าหมื่น บาทหนึ่ง เก้าแสนห้าหมื่น บาทหนึ่ง เก้าแสนห้าหมื่น บาทสอง เก้าแสนห้าหมื่น บาทสอง เก้าแสนห้าหมื่น บาทสองขณะนี้ราคายังเลขหนึ่งสองศูนย์เก้าที่ราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาทมีท่านใดให้ราคาสูงนะครับถ้ามีเชิญยกป้ายครับ เก้าแสนห้าหมื่น บาทสาม เจ้าพนักงานบังคับคดีข้อขายกับเลขหนึ่งสองศูนย์เก้าที่ราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาทในวันนี้เชิญตามสัญญาครับ
ลำดับ หนึ่งร้อยสามสิบหก ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน บาท ในคดีของศาลแพ่ง คดีหมายเลขแดงที่ หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งทับหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งทับสองห้าสี่ศูนย์ บริษัทบริหารสินทรัพย์ กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน ผู้สวมสิทธิ์แทนโจทก์หรือผู้แทนบริการขายบัตรสีเหลืองหมายเลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์หก ค่ะ นางสาวบุษบา สุขประเสริฐชัย จำเลยหรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัท เอ็กเน่คอร์ปอเรชั่น จำกัด ผู้ร้องเฉลี่ยหรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่หนึ่งร้อยสามสิบหกมีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ลำดับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน บาท ในคดีของศาลแพ่ง คดีหมายเลขแดงที่ สองเก้าหกแปดห้าทับสองห้าสี่ศูนย์ บริษัทบริหารสินทรัพย์ กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน ผู้สวมสิทธิ์แทนโจทก์หรือผู้แทนบริการขายถือบัตรสีส้มหมายเลข หนึ่งสามหนึ่ง ค่ะ นายธาดาเกียรติตระกูล จำเลยหรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดมีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ลำดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ในคดีของศาลจังหวัดศรีสะเกษ คดีหมายเลขแดงที่ผบแปดศูนย์สี่สี่ทับสองห้าหกสอง ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน โจทก์หรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวลีลาดา สุทธิภักดิ์ จำเลยหรือผู้แทนบริการขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน ผู้ ผู้รับจำนองหรือผู้แทนบริการขายบัตรสีเหลืองหมายเลข ศูนย์ศูนย์ศูนย์หก ค่ะ
ลำดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่มีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ลำดับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ในคดีของศาลจังหวัดสระบุรี คดีหมายเลขแดงที่ผบอี สามสองศูนย์ทับสองห้าหกห้า ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน โจทก์และผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายวรการไหลรุ่งเรืองสกุลจำเลยหรือผู้แทนขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้ามีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ลำดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน บาท ในคดีของศาลแขวงพระนครเหนือ คดีหมายเลขแดงที่ผบสองหนึ่งสี่ห้าทับสองห้าห้าเก้า ธนาคารออมสินโจทก์หรือผู้แทนมนุษย์การขายไหมคะ มานะคะถือบัตรสีส้มหมายเลขหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะ นางสาวจำรัดม่วงปานี่จำเลยหรือผู้แทนการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้ามีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ลำดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ผู้เข้าสู้ราคาต้องวางเงินไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาท ในคดีของศาลจังหวัดพัทลุง คดีหมายเลขแดงที่ผบอี หนึ่งแปดศูนย์เก้าทับสองห้าหกสี่ บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน โจทก์หรือผู้แทนการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายภัทรพงษ์แดด แดงช่วงจำเลยหรือผู้แทนการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนผู้รับจำนองหรือผู้แทนการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ลำดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบมีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับเจ้าพนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานครหนึ่งนะครับได้ดำเนินการขายทอดตลาดล็อตสองทับสองห้าหกหกนัดที่สามและล็อตเจ็ดทับสองห้าหกหกนัดที่สองนะครับเสร็จสิ้นครบทุกรายการแล้วครับขอบคุณครับ